สวัสดีครับวันนี้ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE TOYSZER 48 CH ยินดีทุกท่านเข้าสู่รายการ รีวิว เกม Free Fire นั่นเองนะครับก็วันนี้จะมารีวิวในชุด ของ EVO ตัวใหม่นะครับก็ และรีวิวปืนและชุด diamond นะครับเพิ่งได้นะครับ โอเคไปรีวิวของตัวปืนเลยดีกว่านะ ตัวนี้ครับได้มาแล้วนะครับได้ในดีลองนะครับใครอยากเล่นด้วยแอดมาเลยครับชื่อนี้นะครับและ clan ยังรับคนอยู่นะครับไม่แน่ใจว่า clan เหลือกี่คนแล้วนะ ตัวนี้ครับบวกเป็น AN94 อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามาเมื่อวานแล้ว นะครับผมก็สุ่มไปเลย ปั๊บเมื่อวานสุ่มตอน 11 โมงกว่าๆนะครับเกือบจะ เที่ยงคืนนะครับ บอกเลย ID นี้ไม่เคยเติมเพชรนี้ก็ได้มาแบบฟรีๆ คือ ไอที่มันเป็นรูปไข่ครับ ผมไปเก็บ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 อ้าวก็ได้มานะฮะ เดี๋ยวนะ ก็ตัวที่มีก็ตัวนี้3ใบครับ3ใบผมได้นี้1ชุดนะครับ ถามว่ามันสวยแบบไหนสวยโคตรๆนะ เนี่ยคือสวยมากเลยครับตัวนี้นะครับ คือ GM จัดให้เลยนะครับใครที่ ขี้เกียจเสียเพชรมากๆถ้าคุณดวงดีใน3ใบ อย่างเช่นผมนะครับ ก็คือเดี๋ยวแต่อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ได้แล้ว สุ่มไปประมาณ7ใบ อันนี้สุ่มไปประมาณ5ใบ 5-6 ใบ ได้เลย5ครั้งนะครับ5ครั้งได้นะครับและไฮโตะก็ได้มาแบบฟรีๆไฮโตะนี่น่าจะ ได้มาในกิจกรรม ไหนก็ไม่รู้ น่าจะกิจกรรมนานแล้วนะครับ ID นี้ไม่ได้แตะเลยคือสมัครแล้วไม่ได้แตะเลย โอเคไปรีวิว ชุดใหม่ครับผมขอรีวิวเป็นเจ้าตัวนี้ มิชานะครับมิชา นี่เลย ก็จะเป็นทรงผมนี้ผมชอบมากเลยนะครับเป็นแบบดีเจ นะครับก็ไอที่แรงที่สุดนะครับคือชุดนี้ สีทองทอง คือมันจะมี ลักษณะ นี่เลย คือมันจะมี ครับสัญลักษณ์ตัว สกุลเงินของสหรัฐมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาชุด diamond นะครับ diamond คือตู้สุ่ม diamond นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นี่ใครจะเอาอะไรตกแต่งก็ผมมีอยู่แค่นี้นะ รองเท้าก็เปลี่ยนแนวแบบนิดนึง ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้ คือแต่งไงก็ได้อะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีอะไรต้องรีวิวเนี่ยท่าเต้นใหม่นะครับท่าเต้นรับวันนี้เท่านั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะไปรับอีก ID หนึ่งนะครับ ID นี้เป็น ID ที่ 3 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รีวิวนิดนึง นะครับ ตัวสีเหลืองขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เล่นเกมไหนที่คุณชอบเล่น มันซ้ำกับ คอนเทนต์ช่องไม่พูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยว พี่บอสเขาอารมณ์เสียใส่ผมแน่นอนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ